All right, let's go.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมิวอีกแล้วนะครับวันนี้มิวจะมาสอนในเรื่องการแต่งหน้านะครับจากลุคแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ โดยที่เราจะใช้เครื่องสำอางทั้งหมดนะครับจากนี่เลย NYX Professional Makeup นะครับเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามิวจะแต่งหน้าออกมาได้ขนาดไหนเราไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกนะครับ มิวจะเตรียมผิวด้วย Bare With Me Hydrating Jelly Primer เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และทำให้รองพื้นติดทนนานด้วยครับ ต่อไปนะครับมิวจะลงเป็นตัว High Glass Face Primer สีเบอร์ 01 นะครับ จะทำให้ผิวเราดู glow และดูสุขภาพดีแบบเป็นธรรมชาติด้วยครับ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าโดยใช้แปรงเบอร์ 108 ของ NYX ครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ มิวจะลงเป็น Born to Glow Naturally Radiant Foundation มิวใช้สี Warm Vanilla นะครับ เป็นรองพื้นที่ปกปิดแบบเบาบาง ทำให้ผิวเราดู glow ฉ่ำน้ำแบบสุขภาพดี และสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวได้เลยนะครับ ต่อมามิวก็จะลงเป็น Born to Glow Radiant Concealer สี Natural นะครับ คอนซีลเลอร์รุ่นนี้มีหัวเป็น cushion ใช้งานง่ายปกปิดรอยสิวและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยครับ ต่อมานะครับมิวจะลงเป็น Can't Stop Won't Stop Setting Powder เบอร์ 01 นะครับ ใช้กับแปรงเบอร์ 21 ปัดเบาๆทั่วหน้าครับ สร้างมิติให้กับใบหน้าโดยใช้ Highlight and Contour Pro Palette ครับ ใช้กับแปรงเบอร์ 05 ครับ ลงบริเวณใต้โหนกแก้ม ขอบหน้าและข้างสันจมูกครับ และ palette นี้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวครับ ตัวช่วยที่ทำให้คิ้วเป๊ะปังมากกว่าเดิมต้องนี่เลยครับ Tinted Brow Mascara มิวใช้เบอร์ 04 ครับ ชื่อสีว่า Espresso ครับ เป็นสีน้ำตาลออกเกือบๆดำครับ ปัดเบาๆที่คิ้ว จะทำให้คิ้วหนาขึ้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับ หรือใครต้องการทำให้คิ้วอุยตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเพิ่มจุดเด่นให้กับดวงตาด้วย Ultimate Shadow Palette สี Natural ครับ ใช้กับแปรงเบอร์ 30 นะครับ แตะบริเวณชิดขอบตาเลยครับ มะเขือเทศมันแพงเรามาปัดแก้มกันดีกว่าครับ ด้วย Sweet Cheek Blush สี Summer Beach ครับ แตะเบาๆกับแปรง Duo Fiber เบอร์ 08 ที่บริเวณแก้มทั้งสองข้างนะครับ แวววาวผิว dewy สุขภาพดีต้องตัวนี้เลยครับ High Glass Luminescing Powder มิวใช้เป็นเบอร์ 01 นะครับ ปัดกับแปรงนุ่มๆ เบอร์ 109 ครับ วิธีการปัดนะครับ ปัดเฉพาะจุดรับแสงหรือว่า T-zone ครับ เปลี่ยนริมฝีปากให้ดูดีมากขึ้นด้วย Lip Butter Gloss วันนี้มิวจะใช้ 2 สีนะครับ สีแรกเป็นสีนี้เลยครับ Bit of Honey และสีที่ 2 นะครับ เป็นสีนี้เลยครับ Apple Cliff และรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ปากแห้งนะครับ แล้วก็ชอบทาลิปสติก แต่ไม่ชอบทาน้ำ matte นะครับ มีกลิ่นวานิลาหอมมากๆเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะฉีดด้วย Bare With Me Refresh Multi Setting Spray เพื่อบล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนนานทั้งวัน และเพิ่มความ dewy ให้กับผิวครับ
Let's go. What's up? Swag. What it is?
แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะครับมิวหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับมิวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย